สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องครับ นี่ตอนนี้ อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทีมงานเวทีเฮากำลังตั้งอยู่พี่น้อง จักเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยคือจังไดล่ะคอย ไปเอาน้ำหยอดหู้ มันเลยโผล่ออกมาจากหู้บัดนี้พี่น้องพี่น้องคิดว่าเป็นผู้ใดบ่เห็นหน้าประมาณสามปีทีนี้พี่น้อง มันไปหาอยู่ตามโพ้นตามป่าตามเขาผมพี่น้องพี่น้องคิดว่าใคร แต่แต่
สวัสดีค่ะ
อ่ายังอยู่อยู่ติ
อยู่ค่ะ
อ่า อันนั้น ผมไม่อย่างนั้นมาโพดโพดฮะ
ผมดกค่ะ
อื
อันนี้
ม
ผมดก
อัปเดตตัวนี้เป็นไง
ก็ อยู่ป่าเหมือนเดิมค่ะ
ช่องก็ว่าเปิด อยู่แต่ป่าแต่เขา ช่องเชิงก็บ่ไปเปิดบ่ไปหาพ่อโน้มน้วย
ไม่ได้
เป็นหยัง
นู่นหนูมีแต่นอนแม่หนูเอาเวลาไหนเอาไปไทยเอา
เอาพื้นเขาก็ยังนั่นแหมมันก็ต้องมีเวลาแหมก่อนขึ้นรถบัสก็ได้ละคลิปนึงแล้วลงรถบัสก็คลิปนึงแหละแหม ก็บ่ได้ถ่ายหน้าเจ้าของแหม เดี๋ยวจะเป็นแอดมินให้ดอกขึ้นว่าก็ได้
โอ้หนูขี้เกียจเดิน
นี่แหละปัญหาโอ้ประกอบสะโพกกันจักหน่อยก็มีพ่อได้ นั่นพี่น้องแหม เออมันสิขี้โกงขี้ข้านไหนยังโฟกัสแต่ทั้งหาดอย่างเดียว ยังอยู่อยู่
อยู่อยู่ค่ะ
สบายดี
สบายดี
อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวบ่
โอ้ยบ่กินแต่แกบค่ะ
ก็มีบ้างใช่ไหมก็มีบ้างอยู่ใช่ไหม
แม่นค่ะ
ช่วงลำบากก็มีอยู่แต่
ที่สุดค่ะที่สุด
เขาคั่วอย่างเดียว
พ่อเชื่อไหม
ว่า
บ่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ก่อนไปเรียนอยู่ลำปลายมาช่วงนั้น สี่วัน
กินข้าวคั่วอย่างเดียว
แม่นค่ะ
เป็นตะลุตน ก็เหมือนกันกับใครรู้ป่ะเนี่ย แล้ว เหมือนเหมือนตอนข้างๆเลยเหรอ
ค่ะ
ใครวะ บุคคลคนนี้ใครวะเป็นคนที่พ่อชอบมากเลยคนนี้
บ่ค่ะ
เนี่ย
หนูหนูก็ว่าหนูมักอยู่ค่ะ ผู้บ่าวชุดสีม่วง
แต่เพิ่นแต่เพิ่นบ่มักมันวะ
แม่นค่ะ
เออแต่แต่แต่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก๊อฟสลัน
โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่พี่น้องสองคนนี่ผมบอกเลยครับ อ่าไอ้สกอฟนะเห็นกันประจำอยู่ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายไม่ค่อยนั้นแต่ไอ้นี่เนี่ยเอาน้ำหยอดหู้ยังโผล่ขึ้นมา ก๊อฟสลันอัปเดตชีวิตหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
กะสวัสดีครับผมน้องกอล์ฟสลันนะครับผมกะ กะอยู่จั่งซี้แหละครับพ่อก็บ่มีหยังกะ
แม่นพอเห็นอยู่ไปกับรถมาตลอด
แม่นครับก็ยามแลงก็เฮ็ดงานยาม อั่นยามวันเราก็นอนครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพ่อ
เป็นศิลปินที่แบบเหมือนแบบ อยู่แบบ พ่อเพียงพี่น้องแบบพ่อกับพ่อโพดพ่อจนแบบ
มันพออยู่บ่พ่อมันก็กินหลายอยู่เดะครับแต่ละมื้อ
เออถามถามถามว่าลำบากก็ลำบากอยู่ใช่ไหม
ก็ลำบากอยู่ครับแต่ก็
แต่
มันก็อยู่ได้เพราะมันมันก็ยังมีพี่มีเพื่อนอย่างเงี้ยครับมันก็อยู่นำกันได้
เออต้องอยู่ให้ได้ เอาผู้นึงไปซ้ำมากอกให้พ่อในหน้ากรอบ
เป็นหยังพ่อ
คือเนี่ยมันนี่มัน มันปวงแห้งเลยเนี่ย พ่อเอฟ
ดาราช่องพี่ต้นหลิวเดะนี่ครับ
เอฟซีจนถามเนี่ย เอฟ ซี จนถามว่าแม่งอยู่บอนะเออยังอยู่เนาะแล้วก๊อฟก็
ยังอยู่ครับ
ตั้งแต่วันแรกเลย
แม่นครับ มาตั้งแต่เขาซ้อม เก็บตัวซ้อมมื้อแรกพู้นล่ะครับ
อ่าก๊อฟสลันนี่อ่าออดิชั่นที่ไหนนะ
ผมไม่ได้ audition ครับพ่อ แบบว่า
ผมมาสายแบบกะว่าจะมาแดนก่อน
แม่นครับ บัดนี้เพิ่นก็ให้มาร้องเพลง ผมก็ ก็ เอ่อ ต้องยอมรับว่าเจ้าของบ่ได้ บ่ได้ร้องเพลงเก่งนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่บ่ได้เสียงดี
อื ม
ถ้าไปเทียบกับผู้อื่นอะเนาะ ผู้อื่นเพิ่นแบบว่ามีประสบการณ์ เพิ่นเคยผ่านเวทีประกวดมาจั่งซี้
อื
แต่ว่าเราบ่เคยมีแหมครับพ่อ
ม อ๋อที่ว่าหนาท็อปมักเซลนะวะ <laughs> ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเรานี่ใช่ไหม
อะไรครับ
ที่พี่ท็อปสชอบแซวอ่ะ เราใช่ไหม
เพิ่นแซวตอนไหนครับ ผมบ่ได้ยิน
มันมักแซวโอ้ยเหรอบ่ค่อยได้ยินเหรอบ่เป็นหยังดอก
ผมอยู่หลังฮ้านมันบ่ค่อยได้ยินครับ
ตอนไอ้นี่ล่ะ ตอนนี้เดเต้ยเป็นหยังบ่ที่ร้องเพลงต้นเพลงเต้ยหยังบ่
เอ้ย
ช่วงไหนลองลองช่วงไหน
สากหกค่ะ
ฉากหกเหรอครับ
ไม่ไม่ช่วง
เพลงม่วนแรงนะครับพี่น้องแต่ว่าอยาก
มันลองมันลองเพลงหยัง
นุชพ่อไพลำสวยเด้อค่ะ
เออ
จังไงสักหน่อยดิตาคือมวนแท้
ยัง
<laughs> สักหน่อยด้วย
ผัวไพลำสวยเด้อลำสวยเด้อแล้ว
อ๋อ
ใช่
เอ้า
ผัวไพบอกกอด
ครับเพลงนี้แหละพ่อ
ไอ้แฟนคลับเหรอร้องอ่ะ
ใช่ครับ เขาเจ้าว่าเพลงนี้มันม่วนแรงแต่ว่า
โอ้ยบ่มวนแล้วบ่มวนแล้ว
อ้าว แต่ว่ามันอยู่ฉากหลังหลัง เขาเจ้ามาเขาเจ้า
โอ
อั่น
้
ไม่วันนั้นที่
เขาเจ้าเหยาแล้ว
ที่ที่ไปไหนก่อนที่เวทีที่ว่าจะตั้งไม่ได้แหมรถบัสที่เราอยู่
เออ
ร้องเดี่ยวเหรอ
ข้างกำแพง
เดี่ยวแล้วร้องคู่
ร้องเดี่ยว ร้องเดี่ยวครับ
โอ้ย
อย่านะพอว่าหนูลองบ่มวนหนูมีหนูมีไอเรื่องที่ไปบอกแม่ดวงนะ
มวนมวนสะดวกมัววะ
เอฟ ซีตัวยงนะครับนี่เพลงนี้
อย่านะ
ไม่เองร้องเหรอพ่อเพิ่งรู้นะเนี่ยบอพ่อพ่อลูกเงี้ยวแม่พ่อได้ยินตลอดนะ
ใช่ครับ นี่แหละเพลง
เอาเองร้องเหรอ
น้อยแล้ว
พัฒนาโอ้เพี้ยนมากเลย
เขาดีใจเปล่านี่
<laughs> มวนมวนหลาย
ต้องดีใจไหมเออ
เขาดีใจ
เออ
วันนั้นอยู่บนนมไพหนูเห็นพ่อไปแซวผู้สาวสามน้อยอยู่
เออ
อยู่ซื่อๆ
เอ้ยนึกจะบอกแม่ดวงนึกจะบอกแม่ดวง
เอาต่อต่อต่อ
เอาเลย
ส่วนไอ้ส่วนนี่ก๊อฟนี่กับพี่น้อง ผมบอกเลยพี่น้องผม
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
ผมเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
อยากมีโอกาสอยากคุยอยู่พี่น้อง
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เพราะว่าก๊อฟอย่าอย่าชวนพี่เขาไปนั้นไม่เกี่ยวเลย
อืม
เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่มือซ้อมเหมือนเนาะซ้อมใช่ไหมซ้อมตั้งแต่อยู่ที่โดมเลยใช่ไหม
ใช่ ตั้งแต่มื้อแรกอะนะครับ
บ่เคยเรียกร้องบ่เคยยังพี่น้องเขาเอ็ยังเอ็ดตึ๊ดโอ้ยปวดพวกโมกแต่มันก็มีอยู่มันก็มีช่วงลำบากใช่ไหมสองคนลำบากใช่ไหม
มันก็มีลำบากนะครับพ่อ
เพราะว่าคู่อยู่เลยเพราะว่าอย่างหนึ่งเขาเนาะเอาตรงๆเนาะลำพังค่าตัวเราก็มันก็เนาะเขาก็ต้องส่งน้ำมันน้ำบ้านมันบ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ เขากับบ่ได้บอกไงเขากับบ่ได้มีเอฟส่งเอฟซีน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นเราบ่ได้มี เอฟ ซีหลายคือเพิ่น
เขากับบ่ได้มีตรงมีติปบางวันไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยสักบาทเลย
ใช่บ่ได้คือบ่ได้เลย
เอ๊ะจังไหนบัดนี้ก็เอาเงินเก็บกิน
ก็ แม่นค่ะ
หรือว่าเน้นเขาครัว
กัดเขากว่าค่ะ
โอ้มันเป็นตาลุตนนะไอ้แฟนคลับมันก็
สระกับเขากว่า
มันก็พออยู่ไหนแฟนคลับมันพอพอพอคนพอรู้แต่พี่ก๊อฟนี่แบบพ่อจะบอกเลยพ่อเคยอยากนะนะเดี๋ยววันไหนนะเราพักแรมวันไหนนะ
มื้ออื่นนี่แหละครับพ่อ
หมื่นค่ะ
โอเคปะ
โอเคนี่หมายถึงหยัง
ที่ภาพเปิดมินิคอนเสิร์ต
พ่อสิมาไลฟ์สดบ่ครับ
ได้อะไรสดคุยกับพ่อแม่โอเคปะ
ได้ได้ครับ
ไอเองน่ะเชื่อแต่ไอเนี่ย มากอกซีซับหัวมันอยู่ อืม
สิลากคอมันมาพ่อ
รับปากกันได้มือได้เดี๋ยวสิพาไหลสดได้
ครับพ่อ
ไม่ไม่รับปาก
รับ
ไม่
มันมีแต่นอน นอนนอนนอนอาปากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผมติดตามเสมอผมเสียกล้องกันไปถ่ายตอนนอนอาปากให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะอัปเดตดูตอนนี้มีช่องมีอย่างว่าเฮาติดตามทั้งไหนเนี่ยเจ้าของเนี่ย
กราบสวัสดีครับผมน้องก๊อฟสาระนะครับก็มีช่อง ที่เล็กที่จริงก็เปิดได้ตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าได้หยุดเฮ็ดไปเพราะว่า เหมือนตอนนั้นผมไลฟ์สดแล้วมันบ่มีคนเบิ่งแหมพ่อ
อ๋อบ่ต้องบ่ต้องซีเรียสเขาต้องเขา
มันแบบว่า
เขาต้องสั่งตัวตนเขาต้องถ่ายชงถ่ายคลิปตัว
ผู้ติดตามก็
มีอย่างปรึกษาแฟนคลับหลวน
ส่วนมากก็สิคันยอดวิวที่ขึ้นก็คือ ต้องถ่ายน้องรักแพงนะครับ <chuckles> แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ได้ถ่ายน้อง
เปิดแม่นทายไปทาย ผู้ใดขึ้นกับทายอีกอย่างเบิ้งบะคนเดียวก็ต้องทายเพราะอย่างผู้เดียวก็เป็น เอฟ ซี
ครับ
บ่ต้องซีเรียสว่าเขาต้องตั้งความหวังว่าพันสองพันสามพันสี่พัน
ครับผมก็ชื่อ
เข้าใจบ่
YouTube นะครับผมก๊อฟสลันลำเพลิน show Official นะครับ ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี
เนี่ย
เอฟ ซี พ่อตุ้ย เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี วงนะครับผม
เอฟซี
ฝาก
ของแฟนคลับต้องฝากนะไม่ใช่ครับ
<chuckles> เอฟ ซี น้องแฟนคลับนะครับ
บ่มี
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนนะครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับผมขอบคุณพ่อนะครับที่ว่าทายครับ
อ่านี่เดี๋ยว ฝากติดตามทางไหนทั้งหู้หู้ไหนหู้กระปูหรือหู้แง่
ทางหูแมงกินูนนะคะ
ยังอยู่คือเก่า
ยังอยู่ค่ะ
มันบอกผมว่ามันจะอยู่กลุ่มเทอมพี่น้องถ้าเบิ่งได้ผมติดตามถ้าผู้ใดเห็นน้ำหมดเฮือนเลยอำเภอชัยวัน
บ้านลองรักนะคะพี่น้องบ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวผมติดตามพี่น้องว่าเมื่อ มือเดี๋ยวพ่อแน่ครับ เดี๋ยวจะตั้งอ่าอัน มุนีปุ้ยมันทั้งศิลป์ครับพี่น้องผมติดตามมาที่เป็นไหนอะ
<chuckles> บันเทิงศิลป์
อาจจะเห็นนะคะ
ลูกพ่อว่า
อาจจะเห็นไม่เห็นนี่
พ่อว่าลูกเศร้าร้องเพลงแล้วเป็นเป็นตลกดีกว่าป่ะ
หนูหนูมีความคิดอยู่เด้พ่ออันนี้จริงๆนะหนูว่า
เนาะพ่อคืออยู่
แต่ง
หนูสิไปขอหัวหน้าทอบเล่นตลกอยู่
เอออลีพ่อว่าพานนะไป พี่น้องคอมเมนต์มาว่ามันคือว่าพี่น้อง
แต่หนูเป็นคนสวยนะหนูไม่ได้ไปเป็นตลกไปได้
หรือ
เอาเคลื่อนใจยาว
พระเจ้าแห่งความสวยมันอยู่แต่ว่าเขาลืมบอกวิธีใส่มา
อืม อืม
เออคือได้ล่ะ พี่น้องคอมเมนต์มาว่าคือบ่อาพี่น้องฝากเบิ่งสองหนุ่มนะมีหยัง
ครับพ่อ
เด้อค่ะ
ก็ฝากผ่านประตูได้พี่น้องเพราะได้ครับประทูประเทือมีหยังหรือัว่านั่นไงกะ
คร บ
โอ้ตรงนี้เมื่อยใจเห็นในแฟนคลับเลยนะ
เอา
อืมเอาพี่ก๊อฟสู้ๆนะพี่ก๊อฟ
ครับพ่อครับ
แฟนคลับสู้ๆอีหล่าเด้อฮักคือเก่าแหละ
ครับพ่อ
ก่อนสิไปจักสามร้อยนะ
ครับเอา
<laughs> เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงถ้า ก๊อฟนะพ่อเชื่อแต่ไอเนี่ย กูว่าฮู้ได้แหละเพิ่นๆว่าอยู่ซ้ำเนี่ย เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่
ครับผมขอบคุณครับ
เอาบอกด้วยบอกวันนี้มาเจอที่ไหน เอาละบาดนี้
วันนี้นะคะอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
อำเภออะไร
ไม่รู้
เอาเป็นศิลปินยังไงบ่ฮู้บาดเนี่ย
อำเภอเมือง
เอาไหมเอออำเภอเมืองค่ะ
วัดหยังบาดนี่เอา
วัดหยัง
เออวัดอันนี้วัดกับจำชื่อบ่ได้คือกัน
บ้านหยังเอา
บ้านหยัง
บ้านต้อน
เออ
เออ
วัดหยังวะเนี่ย
วัดหยังเหมือนที่นี่
วัดเสวตวัดเสวตวัดเสวตวรรณาราม
หนึ่งเอาไหมหนึ่งสองสามไม่ดีนะคะเฮาลำอยู่ที่บ้านต้อนวัดเสวตวรรณาราม
เออครับผม
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดหยัง รหัสไปรษณีย์หยัง
สี่หนึ่งสองเก้าศูนย์
ถือจะบอก
มั่ว
ของอุดร
เอาอีหลาพักผ่อนมาเนี่ยบ๊ายบาย
ครับพ่อขอบคุณครับ